เอาต้นออกมา
ไม่ทำไมไม่ทำมุมเขาอ่ะ
มันแคบไหมอ่ะ อ๋อ
โอ้โหนี่เมื่อยหลังไหมเนี่ย
มือก็พัดดีนะแสงอ่ะ
อ่ะมือใครว่างปุ๊บไหมปุ๊บหน่อยไหม
ปวดเมื่อยแน่นอนคืนนี้
ดีแล้วพอเสร็จไอ้นี่ปั๊บ
อะไรพี่นวดให้
ไม่ยกใช่ไหมคะ
หลับสบายเลย
ไม่นอนลงเดี๋ยวพี่นวดให้
ไม่นอนเดี๋ยวพวกพี่เหยียบให้อุ้ย
พี่เปิดประตูลมให้ไป
ไบร์ทบอกว่า
ไปเลือกเอาคนจะเอาคนไหนนวด
ไบร์ทได้แค่นี้อ่ะยกไม่ไหวแล้ว
เอ้ยแต่ผ่านไปก็เหมือนสีส้มเหมือนกันนะ ต้องลอง
ยกไหวอยู่แต่มันต้องใช้ balance
อืมใช้บัลลังก์
ผอมๆยังยกได้เลยทำไมไว้จะยกไม่ได้
อย่า
มายกพี่ก่อน
ก็ได้แค่ผอม
อย่า
พี่ก่อนเลยคนแรก
อ้วนๆไม่ได้ sample ยก
โอ้โห
ดีนะไม่ปล่อยเขาหลุดมืออะ
ยกใครอ่ะคุณพ่อ
ท่ายากเกิน
ว่าอะไร
ใช้ใช้แรงเกินท่า
ชอบไม่ใช่เหรอเล่นท่ายาก
ได้ยากได้ใหญ่
ขอแบบคนเดียว ไม่เอายก
ท่ายากท่ายากหลายคนไม่ชอบ ต้องท่ายากคนเดียว
คนเดียวมันดีกว่า
จะหลับตา
หลับตาเพื่อ
ง่วง
วันนี้พี่ปอขยันทำงานจังเลย
มีคนถามพี่ว่าทำไมไม่กลับบ้านสักที
มีคนแซวพี่ปอ
ขยันขยัน
วันนี้รักองค์กร
เขาเรียกว่าเอาอะไรนะ
โอที
เออโอทีโอที
เยอะแยะอ่ะ โหทำไมมีไม่หรอ
โอ้
โบนัสไงโบนัสจะออกแล้ว
ขนาดพี่เมย์ถามว่าเอ้าทำไมยังไม่กลับ
ใหม่เก่งอะไรเหรอ
ไม่เดี๋ยวมัน
นะ
รายการก็จบแล้วนี่ทำไมไม่กลับล่ะ
เหรอ วงเลงเหรอประทับแล้ว ทับละ อ๋อ
จะไม่เอาใช่ไหม ฮะจะไม่
มันช้าไหมอ่ะ
อืม
ไม่ช้า เอาเสื้อไหมหรือว่าไม่ต้อง เอาวะ
เหนื่อยมั่ว
เอาไปจะซักไหมหรือว่าไม่ซัก
นะ
กลับก็ได้
อะไรทิปทิปทิป ปุ๊บปุ๊บอะไรของทิปเนี่ย
พี่ปออ่ะ
อย่ามา
สงสารพี่ปอไปเถอะ
ทับเลยอะทิพย์